สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าถาจะพามาทำแกงคั่วกระท้อนนะคะทุกคน มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ป้าถาใช้นมนะคะ ชัดไหม ป้าถาไม่ได้ใช้กะทินะคะป้าถาใช้นม แกงคั่วกระท้อนใส่หมูสามชั้นนะคะ ผัดพริกแกงกับ นมสดก่อนนะคะ แต่ถ้าใครที่ว่าไม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ก็ใช้กะทิก็ได้นะคะ เพราะปกติเขาก็ใช้กะทิเนาะ แต่พอดีป้าถาสุขภาพไม่ค่อยดี ก็เลยเปลี่ยนจาก นมไปเปลี่ยนจากกะทิมาเป็นนมสดแทน ความเข้มข้นเราก็แล้วแต่เราที่เราจะปรุง ของป้าถาก็จะใส่ประมาณนี้ น้ำเราไปนิดนึง เดือดแล้วค่ะ แต่ดูในกล้องเหมือนสีมันจะขาวนะคะ แต่ถ้าดูข้างนอกเนี่ยสีมันจะออกแดงๆ เดือดแล้วเราก็ใส่หมูเลย ป้าถาใส่หมูสามชั้นนะคะ หมูหั่นไว้ชิ้นบางมันก็จะสุกเร็วหน่อยเดือดแล้วค่ะ เติมน้ำไปนิดนึง ถ้าใครชอบข้น เราก็แล้วแต่เราอะค่ะ ใครชอบข้นก็ไม่ต้องเติมน้ำใส่แต่นมหรือว่าใส่แต่กะทิเลยก็ได้แต่กะทิมันก็ผสมน้ำได้อยู่แล้วอะเนาะแต่ว่านมนี่เขายังไม่ได้ผสมให้ เราก็ต้องเติมน้ำ นิดนึง เติมความอร่อยลงไป นี่ค่ะกระท้อนป้าถาทำไว้ แช่น้ำเกลือแล้วก็บีบน้ำล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ได้เลยค่ะ น้ำน่าจะน้อยกว่ากระท้อนแล้ว เติมนมลงไปได้นะคะ ปิดฝาไว้ก่อน รอแป๊บนึงเดือดแล้ว สงสัยน้ำจะน้อยแล้ว ป้าถาไม่กล้าใส่น้ำมากไงเพราะว่า แกงกระท้อนมันจะต้องน้ำแค่น้ำขลุกขลิกนิดนิดเดียว ตอนแรกว่าจะใส่กระท้อนไม่หมด นะคะน่ากินไหมคะ แกงกระท้อน อันนี้คือเกลือชมพูนะคะ ใส่เกลือชมพูไปก่อนเพื่อสุขภาพ น้ำตาลค่ะ น้ำปลา กระท้อนเราก็ต้องบีบคั้นเวลาเราล้างกระท้อนเราก็บีบคั้นเอาให้น้ำมันแห้งๆเพราะเวลาเราแกง ไอ้น้ำแกงมันจะได้เข้าไปในเนื้อกระท้อน เรากินรสชาติแบบไหนแล้วก็ปรุงไปเลยเพราะรสชาตินี้เราต้องตามใจคนกินนะคะเราตามใจ คนที่เขาบอกสูตรไม่ได้อะเพราะบางทีสูตรของเขาก็คืออร่อยแล้วแต่ว่าเรากินอาจจะไม่อร่อยสำหรับเราเราก็กินตามที่เราชอบ ของที่เราชอบ ชิมเนื้อกระท้อนเข้าเนื้อกระท้อนหรือยัง เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ ฝากแกงคั่วกระท้อนของป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ แกงสุกแล้วนะคะ ช่วยกดเลิฟกดไลค์กด Subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ